เดี๋ยวนี้ก็บกหลายเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสบายดีเนาะ เพิ่นก็ มา สาสางคือกันเนาะสบายดีพี่น้องบ้องบายสู่สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกี Channel พี่น้องมื้อนี้บ่าวกี Channel ก็สิไปสาสางเนาะพี่น้องเนาะสาเบิดหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเนาะไปสาสาง เฮาถือผ้าถืออันนั้นจกไปยังไปนํพี่น้องเนาะ ว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปแปลงทางนํพี่น้องเนาะทางก็เป็นบกเป็นขุมหลายพี่น้อง แต่ครั้งแรกก็เพิ่นสิเอาโป้มจูบเนาะพี่น้องจูบขึ้นก่อนเนาะมันบกแลโป้มจูบได้ก็สิเอาคุสาเอาพี่น้อง บาดนี้เฮาก็สิบ่เว้าหลายพี่น้องเฮาก็สิพาพี่น้องไปเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็ มาฮอดทางย่างเข้าสร้างแล้วพี่น้อง ก็มี ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแปลงทางนำเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็มาฮอดสร้างเลยเนาะพี่น้อง มาฮอดสร้างแล้วเดี๋ยวนี้เฮาก็ไล่น้ำออกก่อนพี่น้องเนาะ เอาน้ำออกก่อนแต่ว่ารถ ก็ทันละมาพี่น้อง โอมก็ทันละมาเนาะ ทันละจูบ พอก็คนเฮาก็ทันละมาหลายพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องรอพี่น้อง โอ้ทำความสะอาดบ่นี่ <laughs> ทำความสะอาด ไล่น้ำให้มันออกพี่น้องเพราะว่ามันก็เนาะเอาทำความสะอาดพี่น้องมันจะสิได้ บ่ เปื้อบ่เปื้อนหลายเนาะ ขี้ฝุ่นมันก็ เกิดไข้พี่น้องถ้าเราบ่ทำความสะอาดเนาะ เราต้องเฮ็ดให้มันงามพี่น้องเนาะ แม่นหั้นแหละ บัดนี้เราก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวรถมาเราสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพิ่นเอาจักรมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รอท่าอีกจักเครื่องหนึ่งพี่น้องนี่เอามาแล้วเครื่องหนึ่งเนาะ ใส่สองเครื่องพี่น้องจูบนี่เนาะ เอา โฟม ก้นหอยพี่น้องเนาะ โฟมน้อยจักจักก็ติดมาเลยพี่น้องกับ อันโฟมเลยเนาะ มารอท่าพี่น้อง ว่าเพิ่นยังไปเอาเนาะ เครื่องหนึ่งพี่น้องก็สิสองเครื่องเติบเนาะ นี่ก็ พี่น้องมาพี่น้องก็หลายเริ่มหลายคนเติบเลยเนาะ
นั่งไก่คนดังแล้ว
เดี๋ยวนี้ เพิ่นกำลังทำความสะอาดเนาะพี่น้องทางปัดแป้งเนาะ อยู่ใกล้สางพี่น้องเพื่อบ่อยากให้หันใบไม้คูลงสางเนาะทำความสะอาดว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ ให้มันจบมันงามเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันสวยงาม เพราะว่าใบไม้มันก็สิบ่คูลงพี่น้องถ้าเราปัดเราแป้งให้มันมันงามเนาะบัดนี้เราก็สิไปถ่ายพี่น้องเบิ่งทางเมื่อเนาะเขาปัดแป้งอยู่พี่น้องกำลังทางปัดแป้งตามเส้นทางพี่น้องเนาะ ทำความสะอาด ความสามัคคีเพิ่นกำลังโป้มน้ำขึ้นแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็บกหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นใส่สองเครื่องเลยเนาะนี่ก็น้ำบกเติบเลยพี่น้องเพิ่นกำลังเริ่มหากบหาปลาเนาะก็มีหลายคู่หลายคนอยู่พี่น้องโอ้กบใหญ่พี่น้อง กบใหญ่กบใหญ่ โอ้มานเด้อผู้นี้ส่งมานเพิ่นจะได้จะได้อีกดู
บ่ได้เจ้าเลย
ได้สาวได้กบอยู่โอ้กบใหญ่โอ้บกเลยเนาะพี่น้องเนาะยังแต่คุกมันเนาะบัดนี้นี่เพิ่นกำลังลงสาเนาะพี่น้องเนาะหมองโคมจูดผู้ใดก็สาเอาพี่น้องทำความสะอาดเลยเนาะบางคนก็ได้บางคนก็สาพี่น้องเนาะก็มีหลายผู้หลายคนพี่น้องตัวนี้มันสิเป็นบุกเลิกเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ามันยังเลิกอยู่พี่น้องเฮาก็ลงหดบุกเลยเนาะพี่น้องเฮาเห็นหินเห็นหยังแหละตอนนี้ก็ตัดแป้งพี่น้องเพื่อให้มันน้ำทำความสะอาดไว้เปื้อนเปื้อนเนาะพี่น้องน้ำมันใสเนาะมันออกมาก็ได้เนาะพี่น้องมันใสมันงามคือหูน้ำออกเนาะพี่น้องเนาะหูน้ำออกหูบ่ใหญ่ตัวนี้ว่างนี่มันสิเป็นหูใหญ่เนาะหูใหญ่อยู่ดิอ่าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าสบายดีเนาะเพิ่นก็ มาสะสร้างคือกันเนาะ
น้าน่ะตัวนี้มันไรได้
สบายดี
เพราะมันปัญหา
คุณน้อยจะแน่คุณจะแน่โอ้ยจะแน่ผมยังมือได้ละ โอ้นะพูดนะโอ้
ชุ่มกันละ เจ้าหาจับป้าไปอยู่ที่มา
คนยาวเลย
มาเด้พี่น้องหัวน้ำเราอยู่พื้นก็มีพี่น้อง
หน้ามาเข้าเลยใส่ขนาด
ใส่งามเนาะ
บ่ทอเมาดอก บ่ทอพวกเตี้ยดอก พวกนี้หนาวมันขา พวกขี้ขาพวกนี้หนาว
บอกบัว
มาบกเฮ็ดบ่เท่า
ไวไวโอ้ยคนแหละ มันสิบกเลย
มันสิหมดเลยสิมีหยัง
เบิดเลยนี่
ป้าเก่าอยู่ฮะ ป้าใดๆน้อยเก่าป้า
เอาน้อยเอา
แต่ว่าเอามาพี่
มาพี่
เอาแล้วชื่อเจ้าของ
เดี๋ยวนี้เฮาก็แล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้เฮาก็ สิได้เมื่อพี่น้องเนาะ การสาการจูบมื้อนี้จูบน้ำสางก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาแต่ สาสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะก็ บ่าวกี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ สิ่งใดเว้าไปแล้วผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวกี้โดยมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเข้ามา มาอยู่มาหนุนบ่าวกี้เนาะพี่น้องเนาะให้ไปได้ไกลเนาะพี่น้องเนาะก็พอได้ สร้างตามความฝันของบ่าวกี้แนวบ่าวกี้ มักเนาะพี่น้องเนาะบ่าวกี้มักแนวบ่าวกี้ทำเนาะคือช่อง YouTube บ่าวกี้ตั้งใจเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็ บ่าวกี้ก็บ่มีหยังหลายขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเอาไว้พบกันในคลิปหน้าเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง